ช่วยด้วยครับ ผมก็จะผ่าตัดได้แล้วแต่ว่าผมหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
เอาล่ะจอร์ดี้ช่วงเวลาเฉิดฉายของมึงมาถึงแล้วเว้ย เฮ้ยมาแล้วครับ เอาล่ะสมศักดิ์จังหวะเฉิดฉายของมึงมาถึงแล้วเว้ยโอ้ยขอถูเลยละกัน
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลัง
เฮ้ยทำไมมันมีเสียงเพลงไง ผมปิดไปแล้วนะ
โว้วกูปิดไปแล้ว
no ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แน่นอน กบร้องเพลง
โอ้โหแล้ว skip ไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งดิฟ
เออ แม่งรันที่เลย
เอ๊ะมันเนื้อเรื่องเนื้อราวมันเกิดขึ้นมาจากแบบเราแม่งเป็นไอ้แก่วัยเกษียณน่ะ เบื่อชีวิตในเมืองแล้วก็เลยมาใช้ชีวิตแบบ ธรรมชาติธรรมชาติอะ
โดนเจสันฆ่าตายเปล่าที่บ้านดิ
เจสามสองหนึ่งเอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่เราจะต้องมาใช้ชีวิตชิลๆนะครับท่ามกลางธรรมชาติในป่านะครับแล้วก็ริมแม่น้ำนั่นเองนะครับซึ่งพวกเราก็เคยไปใช้ชีวิตแบบนี้มาแล้วนะครับที่เขื่อนศรีครับ แน่ก็คือตอนนั้นนี่บูมแบบเป็นแผนกตกปลา แล้วก็
ส่วนส่วนพวกมึงก็ร้องอยากกลับบ้าน
โอ้โหก็ร้องอยากกลับบ้านนะเพราะว่าการใช้ชีวิตจริงๆเนี่ยเออใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนแบบเน็ตแม่งไม่มีอย่างเงี้ยแล้วแม่งแบบไฟฟ้าแม่งก็มีจำกัดนะต้องใช้เครื่องปั่นไฟเอาอะซึ่งไอ้เหลืองนี่ใครวะ ไอ้นี่ใครอะ นี่เบเกตเหรอฮัลโหล
ใช่เบเกต
ผมอยู่ข้างหลัง
อะไรนี่ไอวีเหรอ แล้วทำไมพวกเราต้องเป็นไอ้แก่หัวโล้นกันทุกคนเลยวะ
เพราะเราแก่
ใช้โทรศัพท์ไงอะ
โอ้ยแมปมันโคตรใหญ่เลยนะพวกมึงดูดิ เราต้องมาทำบ้าอะไรวะเนี่ยมีกินข้าวไหม
เออกูอยากตกปลามาก
อืม เฮ้ยนี่ขี้เหรอเนี่ย
เปิดประตูไม่ได้มึงลองมากดตรงนี้ดิ
เดี๋ยวนะ
มันต้องการกุญแจหากุญแจดิ
อ้าวกูตายแล้วไอ้เหี้ย
มึงไปตายได้ยังไง
โดนเลย
กูโดนพึ่งข้างในรถต่อยตาย
ไอ้เหี้ยนี่แน่ๆเลย
อะไรวะ
เนี่ยตรงนี้มันมีรังผึ้งอยู่
ชิวๆวะ
กูว่าแล้ว
ไอ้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 
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ไอ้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 
ไอ้บูมมันเอามีดมาไงอ่ะ
กูไปเก็บมา
เออเหรอแทงได้ไหม
ไม่ได้วะ
เย้ ไหนวะ
ถ้าได้ถ้าได้กูว่ามี
โอ้นี่ไงนี่ไง
มันต้องหากุญแจไว้มั้งเราเปิดบ้านไปทำอะไรไม่ได้เลย
เออกูกูเอาอันนี้ลงลงน้ำอยู่เอาเรือลงน้ำเนี่ย ใครทำอะไรวะ รถไม่โคตรเก่าครับ ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ โคตรเก่ามีใครเกิดทันมั้ง นะครับ ยามาฮ่า อาร์ เอ็กซ์ ส่วนนี่กูนี่เข็นปูนลบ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 
ขี่ไปได้ยังไงวะ
นี่มันคืออะไรวะ มึงเลิกไป
เอาเฮ้ยลงไงเอา อะไรอะเกมแม่งมันจังวะ
ไอ้เหี้ย คนอื่นไม่สนใจเลย
แม่งนี่มันเหตุการณ์ประหลาดชัดๆไปว่ามึงทำตัวปกติกันวะ
ไอ้
เดี๋ยวกูถ่ายรูปไว้
ผมถ่ายรูปไว้เหมือนกัน
โอ้ยเอาเฮ้ยหยุดดิ กูจะขึ้นได้ยังไงอ่ะ
กด F กด B กดอะไร
มันมันกดขึ้นไม่ได้โอ้
อ่า เอ้ยไหนเบ็ดตกปลา มีเบ็ดตกปลานี่ถูกเปล่าอืม
Turn on engine สตาร์ทเครื่องยนต์
เฮ้ยขับไงอ่ะขับไง สอนดิ
<laughs>
สอนดิ
เฮีย
เราจะไปนั่งอ่ะพ่อ
กลับ เย็ดแม่ง
เฮ้ย แล้วทำไมกูเหลือหัว ทำไมกูเห็นเห็นหัวกูแบบนี้วะ
เดี๋ยวกูรอก่อนเดี๋ยวกูจะช่วย
ไอ้เหี้ยท่าว่ายน้ำมันโคตรเหี้ย
หยุดก่อนเดี๋ยวช่วย
ท่าท่าว่ายน้ำโคตรเหี้ยเลย
ได้จริงก็ขึ้นได้ได้ดิ
ไอ้เหี้ยกูขอร้องลงจากรถ ไปเก็บมาดูแม่งกันยาก่อน
แม่งมันเป็นป่าเลยว่ารถเนี่ย
แม่งเราจะขึ้นรถได้ยังไงวะ กูถ่ายคนโง่
ไอ้เหี้ยมาเว้ยเหี้ย
แชะ
ผัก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 
อืมวักวัก เรา
จะลงน้ำได้ยังไง
เนี่ย
ไป
วะเออ
เนี่ยเนี่ยลงแล้ว
แล้วเนี่ย
นี่ลงแล้ว
ลงแล้วเนี่ย
แล้วขึ้นไง
กด E ขึ้น
ติ๊กกดหนึ่งกดหนึ่งแล้วหนึ่งเออนี่ไปได้แล้ว
รอกูด้วย
เอาเลยไปกันเลย
พี่รอกูด้วย
อ่ะรอแล้วนะขึ้นมา
มึงไม่คิดจะเล่นกับบ้านก่อนเหรอ
มึงว่ายไป阿拉斯加แล้วกู
โดนรังแตนต่อยตาย
มันกูอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันร้องเสียงแปลกๆด้วยตัวเราอะ
กูก็โดน ไรพ็อกเก็ต เอ็กซ์เพรส
พี่ นี่
แม่งกูปวดขี้มั้ง
เฮียนี่เอา กินระหว่างขี้ไหนนี่มันห้องซาวน่าไม่เหรอวะ
Mitäs varmaan huussit siihen?
ทำไมห้องน้ำมันมีรูปหัวใจวะ
เฮ้ยดูมือถือเลย ไอ้เหี้ย
โลเวโลเว
แนทแม่ ไถเฟซบุ๊กก่อน
รุ่นแบบนี้มันยังเล่นไม่ได้ รุ่นแบบนี้มันเล่นไม่ได้โว้ยไปเกตเจออะไรที่น่าสนใจอ๋อนี่มันห้องขี้นี่หว่ากูโอ้
ใช่กูดังขี้อยู่
ไปแล้วไอ้เหี้ยกูกินไม่ออก
เจ๊เจ๊
อ้าวแล้วจะอัดคลิปยังไงทีเนี้ย
อ้าวชิบหาย
แล้วจะอัดคลิปยังไงล่ะทีเนี้ย
อันนี้ไปเกตไปเอามาแล้วขอบคุณครับ
เยอะ
เอาตายเลยเหรอ
กลัวแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมึง
อันนี้ไปบุกมาไปพี่
ไอ้มันฟันต้นไม้ได้ป่าวะ ไม่ได้
เราจะเปิดประตูเข้าบ้านได้ยังไงวะ
ต้องหากุญแจก่อนนะตอนนี้
ไม่รู้
นายมึงมากดเลขหนึ่ง ใส่บ้านรัวๆเดี๋ยวเจมเหมือนบ้านจะพังเลย
Where did I put a key หรอ
กดเลขหนึ่งรัวๆ
Minne vauvaan tuli laitettua?
มันบอกมันบอกว่ามันหากุญแจไว้ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
อ้าวแล้วจะคลิปยังไงทีเนี้ย
แป๊บนึงดิ เหี้ยไม่ได้ ช่วยด้วย
อ้าวจบคลิปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
ตรงนี้มีปั๊มน้ำอะไรสักอย่าง
เอาเลยตกปลากัน
ปั๊มดาวปั๊มอัพ
เราเรามาตกปลา
แน่ใจนะว่านั่นเหยื่อปลอม
ใช่นี่เหยื่อปลอม มีไส้เดือนด้วยเราเราก็รู้
เออ
เฮ้ยพวกมึงหลังรถเรา
เอาแล้วกดกดวางกด
กด
มีของ
อะไรอ่ะ
E กด E E แล้วคลิกซ้าย
ด้วยว่ะ
อีซ้าย
คลิกขวา
อีขวา เปิดออกมานี่เห็นไหมเหยื่อปลอมจริงๆด้วย
เอ้ยเหยื่อปลอม
เออกูมีเหล้าเบียร์มาแล้ว
ตกปลาดิ
มีมีวอดก้าด้วย
เหล้ายาปะปิ้งทุกคนเอา
เอ้า
เอ้า
เอาแตก
เอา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 กูโยนเหล้าลงน้ำไป
อ้าวเหี้ย
เอาแล้วใครโยนเหยื่อปลอมลงไปล่ะ
แล้ว ขอโทษขอโทษ
ปลอม
แม่งปลามันดมเหยื่อกูแต่กูไม่มีเหยื่อติดอ่ะ ปลามันดมตะขอกูอยู่ใช่ปะ
เออว่ะไหนไหนเหยื่อปลอมของไอพีเมื่อกี้
เหยื่อปลอมพี่พี่พี่ปุ้มเหยื่อปลอม
เฮ้ยเออถ้าถ้าตกได้นี่คือแบบ
ใส่ ใส่ยังไง
มันเย็นแม่โยนไงวะ
กด E F อะไรอย่างเงี้ยไหม
อ๋อเหยื่อปลอมไปแล้วไหลลงไปแล้วไปเก็ต
อ๋อเบ็ดเบ็ดเอา
อ๋อเราใช้โทรเราใช้โทรศัพท์สั่งของได้ด้วยเหรอ
แม่ง
เชี่ยแม่งไอ้ control ยากจังวะ
เฮ้ยไอ้เนี่ยเหรอแม่งสั่งของได้ เอาแล้วกูตายเหี้ยอะไรเนี่ย
เออ ไปไปเบ็ดอยู่
ดูดิมีคนไม่ตั้งใจเล่นแม่ง
เอาแล้วแม่งโดนไง
เฮ้ย
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ตกปลาได้ด้วยอ่ะ เหี้ยเสียงสปินเสียงสปิน
หลุดไปแล้วไอ้เหี้ยโมแต่มองหน้ามึงไอ้สัส
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเกะกะเอง
ปลาลูกดอก ไอ้
อ๋อไม่เจ็บ
แต่เนี่ยเจ็บแน่นอนเบเกตเอาเปล่า
เดี๋ยว
อันเนี้ยอันเนี้ยเจ็บแน่
เฮ้ยพี่พีนั่งเก้าอี้แบบยกตัว
เฮ้ยตรงตัว
เออ
นั่งเก้าอี้แบบขาเดียว
มึงมึงหาอะไร
หาสัญญาณ
หาสัญญาณนะ
หาหาสัญญาณ
เออนั่นแหละแม่งสภาพพวกมึงตอนเขื่อนสีเป็นอย่างนี้เลย
เออจริงว่าอยู่ในจริงๆนี่แม่งไม่ตลกนะไอ้พวก
สัญญาณ
เรา
ธรรมชาติเนี่ย
กลุ่มตกปลาให้ได้นะพี่ผมเอาเตาย่างมา
อ๋อพี่มีฐานพี่มีฐาน
เอ้ยกูโทรหาคนได้ด้วยวะ
แล้วแม่งก็โดดไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดนว่ะ
เอ้ยกูถ่ายรูปให้กูถ่ายรูปให้
เอา
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้ยทำไมจะลำบากขนาดนี้ได้ไหม
เราจะถ่ายรูปให้มึงได้ยัง
ดัน
มีตัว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 นี่
ไงวะกูอัดวิดีโออยู่ กูอัดวิดีโออยู่กูอัดวิดีโออยู่
กูจะลากปลาขึ้นฝั่ง
เฮ้ยกูเก็บ
อะไรพวกกูอัดวิดีโออยู่
เสียงอะไรวะ
ไอ้
นี่ไงปลาขึ้นมาแล้วดิ
เฮ้ยกูมาแล้ว ไอ้กูเองกูเองกูจะ
โอ้ยแหลกชิบหาย
กูประหารไปเอง อืมอืมอ่ะ เก็บไปยัง
เนี่ยปลาอยู่ที่มือเนี่ย
กด E ป่ะกด E
เนี่ยไอ้บุ้ม เอาดิกูจะถ่ายรูปชูมันขึ้นมา
เนี่ยมันดิ้นอยู่มันดิ้น
วัดไซส์ดิวัดไซส์
ไอ้เหี้ย โอ้ยกูจะวางเบ็ดไงวะไอ้เหี้ย
กดเอ่อกด F กด
อ้าวแล้วหน้าจอ
E
อยู่ท่าไหน
อ๋อกด E สองครั้งอ่ะกด E สองครั้งกด E สองครั้งวางของ
ไหนปลาวะ
นี่นี่อยู่นี่นี่
เฮ้ยกูจะเปลี่ยนโหมดมือถือได้ไงเนี่ยมันอยู่ใน
ได้ปลาเสือพ่นน้ำมาเนี่ยเห็นปะ
กล้อง ไอ้เชี่ยดิแม่ง
<laughs> ตายแล้ว
อีบอกแล้ว
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยเกมงูก็เล่นเกมงู <laughs> มือถือกูมีเกมงู
มึงไม่ได้เล่นอะไรไอ้พี่
ไอ้เหี้ยอย่าบังเอ้กูกินงูกูกินอาหาร
มึงไม่ได้เล่นเลย
ไม่เป็นไรกูเล่นได้
เกต
เหี้ยเกมในเกมแบบว่า
ขัดขวางมัน
เฮ้ยอย่าเอาตายเลยเฮ้ยแม่ง
ขัดขวางเกลงู มีคนเมาอ่ะระวัง
แดกเบียร์ไอ้เหี้ย
ได้กุญแจแล้ว
อ๋อไหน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 เปิดบ้านสิ
เข้าไปแล้ว
อยู่ไหนครับเบเกต
เข้ามาแล้วเป็นบ้าน
เฮ้ยเป็นอีกมิติเหรอ
อะไรเป็นการ์ดดิ
จี อืม pick up turn on
บูมเราจะขับรถยังไงวะ
อ๋อเราต้องไปปั๊มน้ำด้วยว่ะพวกมึง
นั่งเก้าอี้กับผมสักคน
ได้ ว่าไงเบเกต
กดกดเพย์ที่การ์ด
กด play card
เป็นการ์ดกันดีกว่า
ได้ อ้าวอย่างงี้คลิปก็ติดเหลืองอะดิ
ปอกเก้าสามเด้ง
มันเล่นอะไรอันนี้เล่นอะไรวะเนี่ย
เล่นยังไง ไม่รู้มันเล่นเซเว่นอะไรคือเซเว่นไม่รู้
<laughs> เล่นเซเว่นอีเลเว่นเนี่ย
แม่ง ได้ยังไงวะ
ทำดันไม่เล่นแล้ว
<laughs> ใคร
เฮ้ยมันมีเล่นชิดแพดด้วยมีเล่นขี้แตกด้วยคืออะไร
เฮ้ย ไปเกต นี่กีตาร์
ยัดเข้าไมโครเวฟดิ
<laughs> โอ้ยเอาลอง
อ้าวมึงก็ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนกูอะกู
มัน
<laughs>
ว่าเสีย
ขับไงวะ
เราจะเอาของนู่นนี่นั่นมาย่างยังไงวะ
นี่เตาย่างผมเอาเตาย่างมาละ ต่อไปก็เอาถ่านมา
หนึ่งนะเบเกต พี่อะไรจุดบุหรี่ดูด เอาตัวปะ เอาเอาสักตัวปะบุหรี่ เอาบุหรี่
ไม่สน
เอามาเลย
ตัวปะ
นี่มันไม่ใช่บุหรี่
นี่บุหรี่นี่บุหรี่เลย เอาสักตัว
นี่อะไรบุรุษเลย
ว้าว
แล้วกูจะสูบยังไง
ดูดบุรุษ
เอามาดิ
เฮ้ย
เราท้าทาย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ท้าทายกูจะวิ่งไปตีกูตีมึงแม่งเลย
<laughs>
ระวังลูกซองนะ
ไหนไปเก็บพี่ขออะไรเลย
แป๊บนึงพี่
ดูก็สูบบุหรี่บุหรี่ที่ไม่มีไฟ
แป๊บนึง ผมมันจะลองย่างของสักอย่าง
แกมีไฟไหมพี่อยากดูดบุหรี่เลย
มีพี่
เก็บพี่อยากให้ไฟมันอ่ะขอกระบอกหนึ่งได้ไหม
ได้
พี่จะเป่าตัวที่มันดูดอ่ะ
แป๊บนึงพี่
พี่มีไฟไหมขอต่อไฟดิ
นี่ มามาไหนไหนไฟอยู่ไหนพี่ต้องการไฟตรงไหน
ลองอยู่กับพี่
ต้องดูดบุหรี่ด้วยเหรอ
เออเนี่ยกูดูดดูดบุหรี่ไม่ไม่มีไฟอยู่
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวจุดนะ
<laughs> มันไม่เห็นมีไฟขึ้นเลย
เออทำพี่ มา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 ต่อไฟตรงนี้เอาแล้วกันนะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ใหญ่ใหญ่ <laughs> อ๋อไอ้ใหญ่ใหญ่
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่เลยกู
ตีตีตีกระโดดตี เออ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวจุดให้
ไหน
มามามาเข้ามาใกล้ๆหน่อยเข้ามาใกล้ๆหน่อยพี่เข้ามาใกล้ๆหน่อย
เฮ้ยได้ ได้จริงได้จริง
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
เอ้ยได้จริง
ไปต่อไฟ
เฮ้ยต่อได้แล้วได้แล้ว
ว่ะได้จริงว่ะ
ติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยขอดูบ้างดิ
เอามามาเอาตัวมาเอาดิเอาดิดิเอาต่อกู อ่ะเอาดิเอาดิ
บูวางขวานแป๊บนึง
นี่นี่
ได้เหี้ย
เฮ้ย
สูบบุหรี่อันตรายถึงชีวิต
จุดไฟเลย
พี่บุ๋มเข้าข้างหลังเขาเลยพี่ <laughs> มวลสุดท้ายของเขา
โอ้ย
อ่า
อะไรทั้งซีดด้วยทั้งซีดด้วย
แม่งกลัวกลัวขวานไปซ่อนแล้วไอ้เหี้ย
มันก็ยังไปตามหายนะ
หาไม่เจอหรอกไอ้เหี้ยกูวิ่งไปคนละทางที่มึงมาไอ้โง่
ไอ้มันหลอกมาทางนี้แหละเจ้ากู
มันไปวิ่งมาบล็อกกูดูดิเอ้
นี่ไง
ย
สเกตเราจะอันนี้คือจุดไฟยังไง
ยังไม่จุดเลย
เราต้องทำไงครับ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันผมเอาไม้ขีดจุดแล้วมันไม่ติดมันน่ามีแบบ
นี่คืออะไรอ่ะ
ชนวนไฟก่อน
อันนี้คือถ่านถูกไหม
เหี้ยอะไรขี้โกง
ไอ้ควายไอ้น้องกู ไอ้พวกนี้
เหี้ยผีกู
มีกันไกลไหมมีกันเดือนไกลวะ
ผม ผม ผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์ทำให้ไม่เอาเลย
แม่งเอาฆ่ากูเหรอ
อันเนี้ยไส้กรอกไปเกต เนี่ยไส้กรอก
ไส้กรอกอีสานเปล่า
แม่งอย่าจับสแกกูนะ
ไส้กรอกอีสานเนี่ยดู
แป๊บหนึ่งผมกำลังหาวิธีการจุดไฟ
นี่
ไอ้เหี้ยพีอยู่ไหนวะไอ้สัตว์หาไม่เจอใช่ไหม
<laughs>
มาแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งจะย่องมาสับกูเลยได้ ทำคุณบูชาโทษใช่ไหมเลย มันมันเสกไม่ได้ครับเบเกต
ไม่ไม่เสกไม่ได้ ถ้าเจอละ
ตกใจ
แม่งกูแค่ขำใส่เอง
ไอ้เหี้ยตกใจ
แม่งมันกวนไส้กรอกเหรอวะ
เอ้ยกูอะไรเหี้ยสมาธิอยู่ไอ้เหี้ย
เสร็จกูแล้วยี่ไส้กรอก
เอ๊ะ
<laughs>
ว่ามันขี้ วะ เฮ้ยพวกมึงมาพวกมึงมานี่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  ได้กลิ่นไส้กรอกเลยเฮีย
เฮ้ยไฟติดแล้วเนี่ย
แถวบ้านนั่นจุดแล้วมึงจะเอาถังน้ำมันไปใส่อาพ่อ
ติดแล้วติดแล้วเนี่ยร้อนแล้วถ่านเริ่มร้อนแล้ว
เวง อื ม
จะไปไหนกันนะ
พวกกูไปเที่ยว เดี๋ยวมา
มันทางมาไม่เหรอวะนี่มึงจะกลับนะ ปี
เอาแล้วมึงเอามึงอยู่หลังกูเลยเนี่ย
มึงก็รอเบรกเกตกูหน่อยดิ
โอเคมันใหญ่มากเลยมึงดูดิอย่างกับ จี ที เอ
เย็นแม่ อะไรกันได้วะน้อง
เห็นมันมีขับไปซื้อของเลยด้วย <laughs> แล้วไปคนละทาง
เอาเหี้ยไปไปคนละทาง
เรามีตังค์ติดตัวด้วยแสดงว่าเราจะต้องไปที่อื่นได้เลยอย่าทิ้งน้องเอาไว้
เร่งความเร็วได้ไหมวะ
เหงาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเร็วจังอะทำไมวะ
แม่งเลยว่าเป็นว่ากู
มันเร็วกูอะ
เออเป็นว่ากูซ้อนสองวะ
ไอ้เหี้ยหมู่บ้านแม่งทำมาดีว่ะ
เฮ้ยดูบ้านด้านซ้ายดิไปแวะไหม
ไปรับน้องมาก่อนไหม
ไปเลย
ขโมยของดิ
เบเก
เอากูกูแย่
ต
ยันแม่กูลงคูอะไรไอ้เหี้ย
เตรียมลงก่อน
ลงไงอ่ะ
กด E ลงไป
ไม่ม
แม่งรถมันขึ้นีไม่ได้เว้ย
ไม่มีกูมีแต่ขโมยเครื่องยนต์มึงอ่ะ
กด E
ออกกด F ไอสัตว์มึงอย่ามั่วดิ
อยู่ไหนกันน่ะ
โอ้ยเฮียลงไม่ได
โอ้โห อยู่อยู่บ้าน้ล้างเบเกต
ปัดรับตรงไหนอะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ้
เอ่อถ้าออกมาจากบ้านนั้นใช่ไหมเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มันจบแล้วไอ้เหี้ย
บุกก็ขึ้นยังไงวะ
<laughs> แล้วจะกลับยังไงวะ
บ้านบ้านเหี้ยนี่มีแต่เบียร์อย่ามานะ มึงต้องตั้งขาตั้งก่อนด้วย
โอ้กูขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยนั่งเลยดิ อ๋อเราต้องเอาเบียร์ฟรีกลับบ้านเนี่ยเหรออ๋อนี่ไง
อ๋อที่อยู่กลางทุ่งกันนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยเสียงเด็กแว้นมันหนวกห
ใช่ เป็นไงเจมส์โดนยากุซ่าวนรอบบ้าน
ู <laughs> อยากกูสร้างคนเราบ้าน
ยากุซ่าญี่ปุ่นไอ้เหี้ย
เออมันพวกในการ์ตูน
หากตอนกลางคืนยังมีพวกขับรถมาวนรอบตัวไอ้เหี้ย
<laughs>
ทำไมรถมึงแรงกว่าของกูวะ
รถกูรถแข่ง
อะไรอ่ะ
รถแข่ง
มึงไปถอดท่อไปเปล่า
มันถอดท่อกูเหรอ
ไม่ตอนแรกที่มึงถอดอ่ะมึงไปถอดท่อไอเสียเปล่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะถอดเครื่องมันออก
<laughs>
โอ้ยเหี้ยครูไอ้สัตว์เลย เอาแล้วกูเข้าป่ายาง
แม่
แม่งเอ้ย
ง เกมมันยากจัง
ลงดิ
ขึ้นก่อน
ลงลงก่อน
ลงลงไงกด F โอเค
ขึ้นก่อนให้กูขึ้นก่อน
โอเค
เออกดทีใช่ไหม
เอารถกูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งจำลองเหมือนรถลงคูจริงๆเลย ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ ชะตารถกูจบแล้วไอ้เหี้ย
ไปเราไปช่วยดันมันก่อนไปช่วยดันมันก่อน
มึงก็ไปดิ
ดันได้ปะวะ
เดี๋ยวดันดิ
เอานั่งเลย
ไอ้เหี้ยได้เปลี่ยนรถเลย เกต
หืม
มีกันได้โปรพิกมันขึ้นมัน
ผมเนาะ
มึงต้องนั่งหลังแล้วกดดึงมันขึ้นมาเว้ย
เอ้ยผมผมเอาไส้กรอกมาวางไว้ตรง ระหว่างขาแล้วมันหัวเราะด้วย
อ๋อเหรอ
ไอ้มันมันหัวเราะได้ยังไงเมื่อกี้
เนี่ยมันเฮ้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 
เออ
มันมันเด้เลยชีชีชีป่ะ
เฮ้ยมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเป็นอีก
เป็น
อ้าว
ไปกาบูดิ
ได้ละได้ละได้ละไปไป
ไม่ไปทางตรงนู้นเหรอ
เออไม่ตรงไปวะ
ออกไปเหรอไปไปไปเอ้ยรถคันนี้แม่งแรงกว่าจริงด้วยว่ะ
ไงมันเป็นรถแข่งเว้ย
โอ้ยรู้แล้วไอ้ดอกไอ้เอาแล้วไปเกตอะไปเกตเกตไงไอ้เหี้ย
มันว่าไปกิน ไปกินไปกินวิ่งมาทันเปล่า
กล้วยกระจอกไงเหี้ย
เฮ้ย
ลอย
เอาเหรอ
แม่งกูลงอีกไอ้เหี้ย
มีแมวขึ้นก่อนเออ
ลงนี่ลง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 มันขึ้นได้มันขึ้นได้
เย้ ยากจังวะชีวิตอะ
เลยแม่งฮาวไอ้เหี้ย
อ๋อนี่ไงเจอพวกพี่แล้วสวัสดีพี่
อะไรบัตรกูไปเมื่อกี้
<laughs> สวัสดี
ไอ้รถมันบักไปแล้วอะเจม
ไปเกทำไงดีอะ
เอาขึ้นมาให้หน่อยดิ
ไปเกแบบ
ไม่ หยุดก่อน
ตามที่มึงพูดเป๊ะเลย
อะไร
เอารถเอารถขึ้นมาดิ
อะไรพี่ What the fuck ผมดึงอะไรออกมาเนี่ย ผมดึงอะไรออกมา
เฮ้ยเหมือนจะได้เหมือนจะได้เหมือนจะได้
เฮ้ยดึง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 
น้ำหนักน้ำหนักมันเบาไงน้ำหนักมันเบา โอ้
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
โอ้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 
เฮ้ยอะไรอะมันขึ้นตัวลงสูงเหรอ
ไอ้เหี้ยโบมันกลับมาแล้ว
ไปเกตไปเกตพี่มาแล้วไปเกต
สวัสดีพี่
พี่ไปซื้อรถนี้ เอาเรียบร้อยแล้วแล้วกูเรียบร้อย แล้วกูเรียบร้อยเลย
ไอ้นี่ มันเสร็จพวกเราแล้วไหม รถมันจมเลย
อ้าวแม่งจำไว้ตอนดีบ้านพักตากอากาศเราอ่ะ
เฮ้ยมีทางเลี้ยวขวาด้วยวะ แล้วจะลงนี่ไปหาพ่อ
แย่
เฮ้ยอีกแล้ววะ
มันไม่เกี่ยวกับบูมหรอก
แม่ง
ผมแย่
แม่งกำกำตามสนองไอ้
สวัสดีว่าคนเดินดิน
กูว่าพอ มีร้านค้าไหมมีร้านค้าไหมกูอยากเห็นร้านค้าเลยเออเราไปหาร้านค้าอะไรอย่างเงี้ย
เออไปหาร้านค้า
ผมบินได้
ใส่เป็นปะ
แป๊บนึง
โอ้ยบินได้
บูมบูมลงมาใส่เครื่องก่อนบูม แค่เอาไปชนเออนั่นแหละได้ละ กูซ้อนกับบูมด้วยไอ้เหี้ย
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ
ไปเลยพี่ซี
ไปเลยพี่พี่
เอ้ย
ไอ้ตอนสามเออ
เฮ้ยแม่งตอนสามเว้ย
สอนสาม สอนสาม
ช่วยด้วยไปเกตยุงมันกินกูไอ้เหี้ย
ไหน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาลูกกระสุนลูกซองให้
เออว่ายุงยุง
พวกมึงกูนอนไปแปดชั่วโมง
เอาอยู่ๆมืดเอ้า
อ๋อ
เอาแล้วใครนอนแต่เวลา
กูนอนเลยแปดชั่วโมง
โอ้ยไปเกตตบยุงให้พี่ทีมันกินกู
นี่เปิดกล่อง
เช้าเลย
งัดเลย
ใครมันเล่นกับเวลาวะ
กูนอนไอ้เหี้ยกูไม่ได้เวลา
เอ้
มึงเล่นกับเวลาทำไมวะ
ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเป็นสลักน้ำใจ
หัวมึงโผล่ขึ้นมา
ทำไมกูวะ
หัวมึงโผล่ขึ้นมา
ก็หัวมึงโผล่มา
ไอ้กูนึกว่ามึงไม่เห็นไอ้เหี้ยทำไมมองไม่เห็นเลย
โอ้ กูเหนื่อย
ใส่กรอกอยู่ใช่ไหม
เออ มันเอาไอ้เหี้ยนี่ขโมยไส้กรอกไอ้สัตว์
แม่งกูโยนทิ้งน้ำแม่งเลย
โอ้ย กูว่าโอเค
เย็ดแม่
กูว่าโอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกมอะไรสักอย่างหนึ่งในกลางป่านะครับก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วสำหรับใครเนี่ยที่รับชมจนจบก็ฝากกดไลค์ด้วย
ไอ้เหี้ยนี่หยุดกู
โอ้ยโอเคก็สำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ไอ้เหี้ยกูแบงค์เลย
ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยขอบคุณคร
ไอ้เหี้ยลูกเราเหี้ยันี่โมเหี้ยใช่ไหม
บ บ๊ายบาย